เรื่องราวในชีวิตการค้าแข้งที่น่าสนใจและน่าฟังมากมายเลยครับ โดยเฉพาะช่วงเวลาที่เขาย้ายจากอาร์เจนตินา มาเล่นให้ท็อตแนมฮอตสเปอร์ในอังกฤษ แชมป์โลกมาสู่ลอนดอน อาดิเลส กับริกกี้บินยา เพื่อนร่วมชาติและเพื่อนร่วมทีมชาติที่คว้าแชมป์ฟุตบอลโลกปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบแปด กับอาร์เจนตินา ได้สร้างความฮือฮาครั้งใหญ่ ด้วยการย้ายมาเล่นให้กับสเปอร์ส ซึ่งเป็นเรื่องที่หาได้ยากมากในยุคนั้นที่นักเตะแชมป์โลกจากอเมริกาใต้จะมาเล่นในอังกฤษ สงครามฟอกแลนด์ หนึ่งในเรื่องราวที่น่าประทับใจและสะเทือนใจที่สุด คือ ในช่วงสงครามฟอกแลนด์ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสอง ระหว่างอังกฤษกับอาร์เจนตินา อาดิเลสและริกกี้บินยาอยู่ในสถานการณ์ที่ลำบากมาก เนื่องจากประเทศที่เกิดและประเทศที่รับเขาไว้เกิดสงครามกัน อาดิเลสเคยกล่าวว่ามันเหมือนกับพี่น้องสองคนกำลังต่อสู้กัน ญาติของเขาคนหนึ่งก็เสียชีวิตในสงครามนี้ด้วย ในช่วงเวลานั้น ทั้งสองคนต้องเผชิญกับแรงกดดันและความรู้สึกที่หลาก